สวัสดีครับสวัสดีครับร้ายสาระนะฮะสาระน้อยๆ โมเยอะๆนะครับพระปลอมก็เยอะกว่าเพื่อนเขานะครับ <laughs> นะครับโอเคนะครับก็ อ่าก็เรียกอะไรนะ ใครรู้จักบ้างผมก็ไม่รู้จักหรอกนะครับเพราะว่าพระใหม่ๆก็ คืออะไรก็มีการสร้างเยอะเนาะนะครับอันเนี้ย นะครับเป็นพระผงรูปเหมือนนะพระผงรูปเหมือน หลวงปู่คำพาวโชติโก นะครับพระผงรูปเหมือนหลวงปู่คำพาวโชติโก นะครับวัดป่าโคก ดอน โคกคอ โคกคอน ดอนม่วยนะโคกคอนเออโคกคอนดอนม่วย นะครับ โคกคอนดอนม่วยนะครับผม ตำบลโคกศรี นะครับอำเภอสว่างแดนดินนะครับจังหวัดสกลนคร นะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นพระสายกรรมฐานก็คือเป็นพระวัดป่าสายหลวงปู่มั่นนั่นแหละ นะครับท่านก็เรียกเป็นพระสายปฏิบัติอีกรูปหนึ่งเนาะที่มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็วัตถุมงคลของท่านเนี่ย ก็สร้างกันอยู่เยอะอยู่นะนะครับเขาก็มีกลุ่ม กลุ่มที่เขาแลกเปลี่ยนเปลี่ยนมือกันก็มีกลุ่มอยู่นะครับก็ เขาเรียกอะไร มีกลุ่มอยู่นะครับก็ไม่ไม่รู้ว่ามีกี่กลุ่มเนาะ นะครับ แล้วก็วัตถุมงคลก็มีเหรียญรุ่นแรกบ้างมีล็อกเก็ต ฉากทองนะครับผม แล้วก็ หลายๆอย่างนะครับก็ก็เรียกเลย พระเครื่องก็มีประสบการณ์นะครับสายวัดป่าก็ จะ เย็นๆหน่อยนะจะเย็นๆหน่อย นะครับสายเย็นๆสายทางเขาเรียกอะไรนะ อ่า เรียกอะไรบุญยฤทธิ์ <laughs> สายบุญยฤทธิ์นะไม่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 ได้ออกแนวสายอิทธิฤทธิ์นะอิทธิฤทธิ์ก็คือ อ่า เขาเรียกอะไรตัว พระ ตัวพระเนี่ยเออหรือหลวงพระเนี่ย ก็ เป็นผู้เสกให้มีให้พระเครื่องหรือวัตถุมงคลนั้นมี เรียกมีฤทธิ์หรือมี คุณวิเศษนะครับแต่ว่าการ เรียกว่าสายบุญญฤทธิ์ก็ใช้การอธิษฐานจิตอธิษฐานจิตขอ ขอพุทธบารมี จาก จาก พระพุทธเจ้าเนี่ยให้แผ่แผ่ลงมานะจากแดนนิพพาน นะครับ ถ้าใครอธิษฐานถึงวัตถุมงคลก็ มีความศักดิ์สิทธิ์ ถ้าองค์ในแบบไม่ถึงอาจจะแบบองค์เทพองค์เทวดาอาจจะ มาประสิทธิ์ประสาทให้อะไรประมาณนั้นเนาะพูดถึงพูดเหมือนจับพลังพระเป็นเนาะ <laughs> ฟังเขาเล่ามานะฟังเขาเล่ามาเราก็ก็ฟังนั่นแหละ ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องเชื่อผมนะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรสุดท้ายเราก็ต้องพิสูจน์เองนะครับก็ต้องไปฝึกเองฝึกสมาธิฝึกกรรมฐานเอง นะแต่คนส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้ไม่ได้สนใจฝึก นะครับคิดว่ามันไม่ใช่มันไม่จริงแล้วมันยากด้วยอ่ะนะฮะนั่งหลับตาแล้วก็ปล่อยวาง ปล่อยวางกำหนดลมหายใจนะครับแล้วมันแล้วก็คงว่ามันจะนำพาเราไปสู่ จิตใจของตัวเองนะสามารถที่จะ ทำสมาธิได้สามารถที่จะแบบบังคับจิตใจจิตวิญญาณหรืออะไรเกี่ยวกับอำนาจของจิตเนี่ยนะอำนาจของของจิตเนี่ยก็ต้อง เรียกอะไรต้องไปฝึกกันนะครับก็ใช้เวลาก็จะฝึกกันแบบ แบบนั่นแหละนั่งตั้งแต่ค่ำจนถึงเช้าแหละนะครับก็ต้องเงียบสงบด้วย นะครับก็ ประมาณนั้นแหละแต่ผมก็ไม่เคยฝึกหรอกผมไม่เคย เคยฝึกฟังเขาเล่ามามันต้องประมาณนั้นแหละนะครับผมก็ไม่เข้าใจผมไม่ค่อยได้ฝึกนะฮะแต่สมัยก่อนตอนยังไม่ได้ทำงานยุ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เคยฝึกอยู่ก็ดีอยู่สมองโล่งดีอยู่แต่ทุกวันนี้ปัญหาชีวิตรุมเร้า <laughs> สติหลุดนะฮะก็ไม่ได้ฝึกนะฮะโอเคนะครับ อันเนี้ย จะสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ถือว่าทันอยู่ทันหลวงปู่อยู่นะครับเพราะว่าหลวงปู่คำพาวเนี่ยนะฮะได้ละสังขาร นะฮะละสังขารหรือมรณภาพหรือมรณภาพเนี่ยเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา นะครับวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เจ็ดสิบสาม ปี ห้าสิบสอง พรรษานะครับอืม ก็จะประมาณนั้นนะครับก็คือท่านเนี่ยมรณะหรือละสังขารปีหกสองนะครับอันนี้ปีห้าเก้าก็ถือว่าทันอยู่เป็น พระผง นะเป็นพระผงนี่แหละนะครับก็ ราคาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ขยับเยอะนะครับเป็นไม่เขาไม่ได้ เขาไม่ได้เขาเรียกอะไรเขาไม่ได้ เขาไม่ได้นิยมนะเขาจะไปพวกนิยมเขาจะนิยม นิยมพระเหรียญกันนะครับเขาจะนิยมพระเหรียญกัน นะครับแล้วก็ แล้วก็อะไรเนี่ย แล้วก็พระกิ่งพระรูปหล่ออะไรเงี้ยล็อกเก็ตอะไรอย่างเงี้ยส่วนพระผงก็ ไม่ได้ อ่าไม่ได้ ไม่ได้นิยมนะครับอันนี้สิริอายุหกสิบเก้าปีรุ่น ครบรอบอายุหกสิบเก้านะครับพระผงเนาะนะครับ ก็ เราก็ เขาเรียกอะไร เราก็ตามศรัทธานั่นแหละนะครับ เรามีอะไรยังไงก็ ก็แขวนตาม ที่เราชอบก็แล้วกัน นะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกก็ ก็ ปีห้าเจ็ด ก็มีเหรียญรุ่นแรกปีห้าเจ็ดนะครับเหรียญรูปไข่ เหรียญรูปไข่แบบนี้แหละ นะครับครึ่งองค์นะ เอียงหน้าอย่างเงี้ยหน้าเอียง เรียกว่าหันข้างเนาะ นะครับแล้วก็มีหลายเนื้อนะครับเขาก็สร้างกันหลายเนื้อนะ เนื้ออะไรบ้างก็ ไปศึกษาเองนะครับมันก็ต้องมีหลายเนื้อแหละการสร้างพระยุคนี้เนื้อบนเนื้อล่างเนื้อทั่วไปนะเขาเรียกเหรียญเงินเหรียญเงินเหรียญลงยาโน่นนี่นั่น นะครับ ก็ ก็นี่แหละคนก็นิยมกันนะครับก็คือประเภทเหรียญแล้วก็พระกิ่งนะครับส่วนพระผงก็ ทั่วไปนะครับจนกว่าแบบ แบบหายากจริงๆเนี่ย เหมือนกับหลวงปู่หมุนน่ะเออหลวงปู่หมุนหายากใช่ไหมฮะก็มาเนี่ยมา ถึงมานิยม พระผงพระผงหนุนดวงพระผง หมุนเงินหมุนทองอะไรของหลวงปู่หมุนเนี่ย นะฮะก็ถึงได้ มานิยมนะฮะเมื่อได้รับความนิยมแล้วก็มีประสบการณ์สูงของหลวงปู่หมุนวัดบรรจารย์แต่ก่อนผมไม่ได้คิดว่า หลวงปู่หมุนเนี่ยพระเครื่องหลวงปู่หมุนเนี่ยจะ จะจะได้รับความนิยมเนาะแต่ก่อนโอ้ยสมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าๆไม่ได้สนใจเลย <laughs> ไปสนใจแต่พระสมเด็จวัดระฆัง กับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลักๆงุ่นไปสนใจอย่างนั้นนะครับก็ไม่คิดว่าจะ จะจะอันเนี้ยนะครับเหมือนกับเนี่ยหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยผมก็ไม่คิดว่า <laughs> ไม่คิดว่าจะโด่งดังจะแบบคนนิยมเนาะนะครับบางทีนี่แหละนะครับประสบการณ์ของพระเครื่องก็ ทำให้เขาเรียกนะค่านิยมเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ ถ้าไม่แพงนะฮะเราก็สามารถเช่าเก็บได้พระดีพระสายปฏิบัติพระดีพระ ปัดสายปฏิบัตินะครับมีพุทธคุณคุ้มตัวอย่างแน่นอนนะครับ ก็จะประมาณนั้นเนาะนะครับเราสุดท้ายเราก็ต้องปฏิบัติตัวอยู่ในศีลในธรรมด้วยนะครับปฏิบัติตัวเป็นคนดีด้วย นะแล้วก็คุณพระก็จะคุ้มครองเรานะแม้แม้คุณพระไม่คุ้มครองเนี่ยคุณผีก็ยังช่วยก็ยังคุ้มคุ้มครองนะเออคนดีผีคุ้มเคยได้ยินไหม คนดีผีคุ้ม <laughs> ผีไม่ทำร้ายหรอกคนดีอ่ะนะฮะบุญเรามีผีก็ เขาเรียกอะไรนะช่วยเพื่อให้เราเนี่ยอุทิศส่วนกุศลให้เขาให้เขาไปสู่ในภพภูมิที่ดีนะดังนั้นการตั้งตัวเป็นคนดีนี่ ก็ เขาเรียกอะไรนะต้องได้รับสิ่งดีๆกลับมาแน่นอนอาจจะช้าหน่อยนะอาจจะช้าหน่อยความดีเนี่ยมันทำยากนะผลตอบแทนผลตอบกลับมาเนี่ยมันอาจจะช้าหน่อยแต่ว่า เราก็ ไม่ลดละที่จะพยายามตั้งตนเป็นคนดีเนาะนะครับเอาสุดท้ายก็แค่นี้แหละพ่อพี่น้องนะครับพระพระหลักเรียกนะในกองก็หลักสิบนั่นแหละนะครับในในกลุ่มก็หลักร้อยไม่เกินสองร้อยหรอกสภาพสวยๆกิ๊กๆเนาะ นะครับก็บางทีก็แขวนพระก็ไม่จำเป็นต้องแพงหรอกนะฮะก็มีพระแบบ ราคาถูกดีๆหลายเลยอย่างพระกลุอย่างเงี้ยอย่างพระกลุอย่างเงี้ยนะฮะ กรุพระกรุเนี่ยกรุลานดอกไม้เนี่ย นะฮะเป็นพระที่เจอได้เยอะได้บ่อยนะเจอได้บ่อยนะฮะเนี่ยเป็นพระกรุที่ราคาไม่แพงราคาหลักร้อยเนี่ยราคาหลักร้อยเนี่ยใครชอบพระกรุเนี่ยเช่ามาศึกษา มาดูมาศึกษามาหรือมาแขวนเนี่ยถูกๆเนี่ย เออก็มีเลยนะครับก็ทั้งนั้นก็สร้างเจ็ดร้อยปีหกร้อย เจ็ดร้อยปีมาเหมือนกันนั่นแหละ นะครับก็แขวนได้นะครับผมโอเคนะครับถ้าชอบไว้ลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ